แอ่วเมืองสามหมอก หมอกสามฤดู หมอกฝน หมอกหนาว และหมอกควัน เที่ยวได้ทุกฤดู แต่ฤดูที่ท่องภูแล้วสวยงามสดชื่นที่สุด คือฤดูฝน ปลายฝนต้นหนาว อากาศเย็นสบาย ธรรมชาติสดชื่น เราออกเดินทางจากเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอนด้วยเครื่องบินขนาดเล็ก สิบสอง ที่นั่ง ได้ชมทิวทัศน์เมืองเชียงใหม่ ผ่านสนามกีฬาเจ็ดร้อยปี ด้านล่างคือถนนที่คดโค้งไปตามขุนเขา ผ่านเทือกเขาสลับซับซ้อนตลอดเส้นทาง ใกล้ถึงแล้วเมืองสามหมอกในหุบเขาสูง ยอดดอยกองมู ตลาดสายหยุด และเพียงครึ่งชั่วโมงเราก็มาถึงสนามบินแม่ฮ่องสอน เครื่องบินลำนี้ออกจากเชียงใหม่ก่อนหน้าลำที่เรามา ก่อนตะวันลับแนวเหลี่ยมภูผา เราขึ้นมายอดดอยกองมู ชมแสงตะวันลับขอบฟ้า ที่เมืองสามหมอก เมื่อตะวันลับลา ดวงจันทราก็สว่าง มองจากดอยกองมูลงไปเมืองสามหมอกยามพลบค่ำท้องฟ้าเปลี่ยนสีสัน องค์พระธาตุกองมูส่องสว่าง พร้อมๆกับแสงเรืองรองของเมืองสามหมอก ความงดงามยามค่ำคืนของพระธาตุกองมูสององค์เคียงคู่กัน บนยอดดอยกองมู เราได้กราบสักการะองค์พระธาตุและทำบุญตามประเพณี แสงดาวบนดินคืนนี้ที่เมืองสามหมอก แสงทองงดงามกลางเมืองสามหมอกที่หนองจองคำ เช้าวันใหม่ดวงจันทร์ยังคงส่องแสง เราเดินขึ้นยอดดอยกองมู ไปกราบสักการะองค์พระธาตุกองมูอีกครั้ง ท้องฟ้าเริ่มสว่าง พร้อมกับสายหมอก พัดปกคลุมทั่วทั้งดินแดนแห่งนี้ เมืองสามหมอก เช้าวันใหม่ ปลายฝนต้นหนาว อากาศเย็นสบายสดชื่น ยืนชมสายหมอกและสูดโอโซนให้เต็มปอด บนยอดดอยกองมู รับอรุณที่ดอยกองมูแม่ฮ่องสอน กราบสักการะหลวงพ่อทันใจบนยอดดอยกองมู แล้วลงจากดอยไปไหว้เคารพเจ้าเมืองแม่ฮ่องสอน ตักบาตรทำบุญยามเช้า แล้วเที่ยวชมตลาดสายหยุด สายก็หยุดจึงชื่อสายหยุด คนพื้นเมืองแม่ฮ่องสอนเป็นคนไทยใหญ่ ในตลาดจึงมีอาหารเมนูไทยใหญ่ให้เลือกชิมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นถั่วพูอุ่น ถั่วพูเย็น ถั่วพูทอด ตะบอง หรือกระบอง จะใช้ผักหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วชุบแป้งทอด มีน้ำเงี้ยว แบบฉบับไทยใหญ่จะไม่ใส่เลือด มีข้าวปั้นโรยหอมเจียวกับหมูลุง ซึ่งเป็นอาหารไทยใหญ่ อิ่มท้องแล้วเราก็เที่ยวชมเมืองสามหมอก ซึ่งในตัวเมืองจะมีคนแม่ฮ่องสอนหลายคนบอกว่า ขับรถไปไปมามายังไงก็ไม่หลง แต่ละจุดใช้เวลาเดินทางถึงกันไม่เกินสิบนาที ดูท่าจะจริง ผ่านหนองจองคำก็จะเห็นความงดงามของวัดที่มีสถาปัตยกรรมแบบไทยใหญ่ ทั้งวัดจองกลางและวัดจองคำที่อยู่ในพื้นที่ติดกัน เลาะเมืองผ่านสนามบินแม่ฮ่องสอน จังหวะเครื่องบินกำลังแล่นลงพอดี ผ่านทุ่งนาเขียวขจี แวะชิมขนมไทยใหญ่กันสักหน่อย ดูหน้าตาคล้ายๆกัน เพราะด้านบนเป็นกะทิที่อังด้วยความร้อน แต่จะมีไส้ที่แตกต่างกันด้วยแป้งหลากชนิด มีทั้งขนมเป็งม้ง อาละวา อาละวาจุง และสวยทมิน อิ่มท้องกันขนาดนี้ เราก็ต้องขี่รถเที่ยวเมืองสามหมอกยาวๆหน่อย ผ่านหอนาฬิกา ขี่ขึ้นไปชมโครงการพัฒนาลุ่มน้ำปายในพระราชดำริ ข้ามแม่น้ำปาย และใช้เส้นทางเข้าไปหมู่บ้านชาวเขาห้วยเสือเฒ่า ซึ่งเมื่อคืนฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลากในบริเวณนี้ จึงทำให้เส้นทางบางช่วงหวาดเสียวอยู่บ้าง แต่ก็ไปถึงหมู่บ้านห้วยเสือเฒ่า เป็นชาวกะเหรี่ยงที่ดำเนินชีวิตควบคู่ไปกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเราก็พร้อมเดินทางกลับจากเมืองสามหมอก เมืองแห่งมนต์เสน่ห์และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย นั่งติดหลังที่นั่งนักบินให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถเลยทีเดียว นั่งชมวิวไปถ่ายรูปไปเพลินๆ นักบินก็ดูเพลิดเพลินเช่นกัน ใกล้ถึงสนามบินเชียงใหม่ สายรุ้งพาดผ่านข้างหน้า เมืองสามหมอก แม่ฮ่องสอน